สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงภาวะผู้นำที่ดี ภาวะผู้นำที่ดีที่เหมาะกับสังคมไทยในยุค 2021 นี้มีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับคุณสมบัติของผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำได้เสมอไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะไม่สามารถเรียนรู้ตลอดจนพัฒนาตัวเอง ให้เป็นผู้นำไม่ได้ ทุกโอกาสสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ทุกคนมีคุณสมบัติที่จะเรียนรู้แล้วก็นำมาใช้ การเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะ 1. ต้องมีผู้ตามที่ดี มีคนกล่าวเสมอค่ะว่าการที่จะเป็นผู้นำได้เนี่ยต้องมีผู้ตามเสมอ การที่เป็นผู้นำไม่ได้ทำงานคนเดียว ผู้นำเนี่ยจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือ ทำให้คนเคารพนับถือ หรือยอมเชื่อฟัง ก็ย่อมมีสภาวะผู้นำที่ดี และเมื่อมีผู้ตามที่ดี มีความสามารถก็จะสะท้อนได้ว่า ผู้นำก็มีความสามารถ และก็เป็นผู้นำที่ดีได้เช่นกันค่ะ 2. สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ ผู้นำต้องสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ตลอดจนกระตุ้นให้คนเกิดแรงใจในการทำงานค่ะ สามารถผลักดันให้งานก้าวหน้าได้ดี และทำงานประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ตามได้ ผู้ตามเกิดความเชื่อมั่น ทำงานได้อย่างไม่ต้องกังวล และมีคนอยู่เคียงข้างเขาเสมอค่ะ 3. ต้องเป็นผู้ตามที่ดี การที่จะเป็นผู้ตามที่ดี การเป็นผู้ตามที่ดีย่อมทำให้เข้าใจการเป็นบทบาทผู้นำที่ดีได้เช่นกัน การเป็นผู้ตามมาก่อน จะทำให้เข้าใจฐานะเบื้องล่าง เมื่อก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำก็จะทำให้เข้าใจผู้ตามได้มากขึ้น ตัดสินใจอะไรก็ตามได้เหมาะกับทุกฝ่าย ขณะเดียวกัน ผู้ตามที่ดีอาจหมายถึงการรับฟังที่ดีด้วยค่ะ หากลูกน้องเสนอสิ่งใดมาหรือแก้ปัญหาได้มากกว่า การเป็นผู้ตามที่ดีคือการรับฟังคนอื่นค่ะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกทางที่ดีกว่ามาปฏิบัติ ทำให้เห็นผลที่ดีกว่า แต่หากเราไม่ยอมที่จะตาม เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ก็อาจจะมองไม่เห็นหนทางอื่นที่ดีกว่าค่ะ 4. มีเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ผู้นำที่ดีควรมีการวางแผนเป้าหมายอย่างชัดเจน ผู้นำสามารถสื่อสารกับลูกน้อง ให้เห็นเป้าหมายเดียวกันได้ และนำลูกน้องไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ค่ะ การที่มองเห็นเป้าหมายชัดเจนทั้งผู้นำและลูกน้องเนี่ย จะทำให้เราบรรลุและก็สำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะ แต่ถ้าผู้นำเนี่ยขาดเป้าหมายที่ชัดเจนก็เหมือนเรือแล่นอยู่ในมหาสมุทรอย่างไร้จุดหมายและทิศทางค่ะ 5. สร้างให้เกิดความร่วมมือ การทำงานที่เป็นทีมนั้นสำคัญมาก การเป็นผู้นำที่ดี ควรสร้างให้ทุกคนเกิดความร่วมมือร่วมใจกัน เมื่อทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน งานก็จะประสบความสำเร็จ แต่หากผู้นำเนี่ยไม่มีการสร้างให้ผู้อื่นเกิดความร่วมมือกันในทีมเนี่ย หรือบ้าอำนาจ การทำงานก็คงจะไปคนละทิศคนละทางใช่ไหมคะ ไม่มีทิศทางรวมกันที่ชัดเจน ความสำเร็จก็คงเลือนลางไปค่ะ 6. มีวิสัยทัศน์และรักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผู้นำที่ดีเนี่ยนอกจากจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ควรจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การมีวิสัยทัศน์ที่ดีและกว้างไกลนั้น จะทำให้ทีมเนี่ย ไปรอดตลอดจนพาลูกน้องไปในทางที่ดีและเหมาะสม เห็นอนาคตที่ไกลกว่า และทำให้ทีมก้าวหน้าได้ไกลกว่า ผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์เนี่ยก็อาจจะทำให้การทำงานของทีมเนี่ยย่ำอยู่กับที่ หรือการทำงานไม่เกิดประโยชน์ในระยะยาวค่ะ หรือแม้แต่มองไม่เห็นทางในการพัฒนาตลอดจนสิ่งที่ตนรับผิดชอบอยู่ประสบความสำเร็จดีขึ้นหรือไม่ การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ก็ทำให้เราค้นพบวิธีการทำงานใหม่ๆ ค้นพบการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ ผู้นำที่รักการค้นหาสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เปิดรับรู้แบบไม่จำกัด รักที่จะเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอ ก็ย่อมทำให้เกิดการพัฒนาตัวเองและรักความก้าวหน้าอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันก็จะช่วยให้การบริหารงานตลอดจนทำให้ลูกน้องเนี่ย เปิดโลกใหม่ๆได้เช่นกันค่ะ 7. กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หนึ่งในคุณสมบัติที่ดีของผู้นำก็คือการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆค่ะ ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ เปลี่ยนให้ทันยุคสมัย เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เมื่อเรากลัวการเปลี่ยนแปลง เราอาจจะไม่สามารถก้าวไปสู่ข้างหน้าได้เลย ผู้นำที่ดีต้องทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะลองผิดลองถูก แต่ก็กล้าที่จะรับผิดชอบและช่วยเหลือเมื่อเกิดความผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันค่ะ
8. มีความรับผิดชอบ ผู้นำที่ดีต้องมีความรับผิดชอบสูง ทั้งในส่วนของงานที่ตนเองต้องทำ และงานของลูกน้องที่ตนดูแล เมื่อเกิดความผิดพลาด ก็ต้องกล้าที่จะรับผิด ในขณะเดียวกัน ก็ต้องรีบหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้ไวที่สุด การเป็นคนมีความรับผิดชอบ จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีวินัยด้วย และทำให้งานนั้นราบรื่น ประสบความสำเร็จ 9. ช่วยเหลือเกื้อกูล ผู้นำที่ดีต้องมีความช่วยเหลือเกื้อกูล รู้จักแบ่งปัน และคอยช่วยเหลือลูกน้องเวลาเกิดความผิดพลาด ไม่ปล่อยให้ผู้ตามเผชิญความผิดพลาดโดยลำพัง การช่วยกันนั้นเป็นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งของการทำงานร่วมกัน และเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การทำงานแบบองค์กรหรือแบบทีม นั้นประสบความสำเร็จได้สูง 10. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มนุษยสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเป็นผู้นำ สิ่งนี้เป็นเครื่องมือที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ดี หากหัวหน้ามีความเก่งกาจในทุกด้าน แต่ขาดมนุษยสัมพันธ์ ก็ทำให้ไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ หรือเข้าใจผู้อื่นได้ อาจส่งผลให้เกิดปัญหาในการทำงานได้ ในขณะเดียวกัน หัวหน้าที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จะสามารถเชื่อมคนให้อยู่ร่วมกันได้ดี สร้างความน่าเชื่อถือได้ สร้างความเคารพนับถือต่อกันได้ และทำให้ผู้ตามยินดีที่จะเป็นลูกน้อง ร่วมกันทำงานให้บรรลุเป้าหมาย 11. รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ผู้นำที่ไม่เปิดใจ หรือผู้นำที่เอาตนเองเป็นใหญ่ ไม่รับฟังความคิดเห็นผู้อื่น เห็นแต่ความคิดเห็นของตนเองเป็นหลักเท่านั้น ก็อาจทำให้เกิดปัญหาในการทำงานได้ หรือผู้ตามไม่กล้าเสนอความคิดเห็น และทางแก้ที่ดีกว่าออกมาได้ ดังนั้น ผู้นำที่ดีควรจะต้องเปิดใจยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น รับฟัง และร่วมกันหาทางแก้ปัญหาให้ดีที่สุด 12. มีความยุติธรรม คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้นำก็คือ ควรมีความเป็นธรรม มีความยุติธรรม ไม่โอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้ความสำคัญกับทุกคนเท่าเทียมกัน พื้นฐานในเรื่องความยุติธรรมนั้น จะช่วยให้ทุกคนไว้วางใจ เชื่อถือ และกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง เหมาะสม ในขณะเดียวกัน ใครที่ทำผิด ทำไม่ดี ก็ย่อมต้องได้รับผลตามที่ควรเช่นกัน การที่ผู้นำมีความยุติธรรมนั้น มีส่วนที่ช่วยทำให้การปกครองตลอดจนการทำงาน ง่ายและราบรื่นขึ้น ทุกคนให้ความเคารพในการทำงาน ตลอดจนเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้นด้วย และการมีความยุติธรรม มีส่วนทำให้การตัดสินใจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 13. มีภาวะในการตัดสินใจที่ดี หนึ่งในภารกิจสำคัญของการเป็นผู้นำก็คือ การตัดสินใจ ผู้นำที่ดีต้องกล้าตัดสินใจ ยอมรับในการตัดสินใจของตน และตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว บนพื้นฐานความรอบคอบ บางครั้งการตัดสินใจที่ช้า หรือตัดสินใจแบบขอไปที ก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้ กลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ การตัดสินใจที่เฉียบขาด รวดเร็ว รอบคอบ และแหลมคมนั้น เป็นคุณสมบัติที่ดีที่ผู้นำควรมีเช่นกัน 14. มีการสื่อสารที่ดี ผู้นำที่ดีต้องสื่อสารเป็น สื่อสารให้ถูกกาลเทศะ สื่อสารให้เหมาะสมแต่ละบุคคล รวมถึงแต่ละระดับ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการเข้าใจวิธีการสื่อสารที่ดี จะทำให้เกิดการเข้าใจกันได้ดี เข้าใจสารที่ต้องการจะสื่อ เข้าใจวัตถุประสงค์ของการสื่อสาร และไม่ทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสาร เพราะบ่อยครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกลับไม่ได้มาจากเรื่องงาน หรือเรื่องคนเป็นหลัก แต่กลับมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดนั่นเอง 15. รู้จักควบคุมอารมณ์และมีสติ บ่อยครั้งที่อารมณ์เป็นตัวทำลายทุกอย่าง เมื่อเราเจอสภาวะที่กดดัน เครียด หรือทำงานผิดพลาด เรามักจะเกิดอารมณ์ที่ไม่ดี แต่ผู้นำที่ดีต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักแสดงอารมณ์ที่เหมาะที่ควร รู้จักบริหารอารมณ์ และไม่ระบายอารมณ์ใส่ลูกน้อง หรือผู้ตามที่จะทำให้เกิดผลเสีย เมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้ เราก็จะมีสติในการไตร่ตรอง คิดถ้วนถี่ และทำให้การตัดสินใจไม่พลาด หรือไม่ทำลายมนุษยสัมพันธ์ต่อกันค่ะ
ค่ะ จะขอยกตัวอย่างบุคคลตัวอย่างนะคะ ก็คืออีลอน รีฟ มัสก์นะคะ เป็นนักธุรกิจและนักลงทุนชาวอเมริกัน แอฟริกาใต้ ทั้งยังเป็นวิศวกรและนักประดิษฐ์ เป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของบริษัท และยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง ผู้บริหารและสถาปนิกผลิตภัณฑ์ของ Tesla Motor ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับอีลอน มัสก์นะคะ มี 5 แนวคิดที่ทำให้อีลอน มัสก์ประสบความสำเร็จค่ะ หนึ่งเลยนะคะก็คือสื่อสารอย่างชัดเจน ซึ่งนักธุรกิจและวิศวกรหลายคนมักจะใช้คำศัพท์ยากๆ หรือศัพท์เทคนิคที่ฟังดูเหมือนภาษาต่างด้าวสำหรับคนทั่วไป แต่อีลอน มัสก์นะคะ เขาห้ามพนักงานใช้ศัพท์เทคนิคหรือตัวย่อ แต่ให้ใช้ภาษาที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน เขาส่งอีเมลถึงพนักงานและบอกว่าห้ามสื่อสารโดยศัพท์เฉพาะหรือตัวย่อที่เขาได้อนุมัติไว้นะคะ เขาไม่ต้องการเห็นอภิธานศัพท์ยาวเหยียดท้ายรายงาน หรือเห็นคนนอกที่มาร่วมประชุมทำหน้างงๆ ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรกันค่ะ ค่ะข้อ 2 นะคะ เขาเรียนรู้จากความล้มเหลวค่ะ ซึ่งเขาเคยกล่าวไว้ว่าความล้มเหลวก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หากไม่เคยล้มเหลวเลยก็แสดงว่าคุณยังไม่ได้คิดค้นอะไรใหม่ๆที่เพียงพอค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ เตรียมตัวเจ๊งเสมอ แม้ว่าอีลอน มัสก์นะคะ จะถูกกดดันจากทีมของเขาขนาดหนัก เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายในเวลาอันจำกัดนะคะ แต่เขาก็วางแผนรับมือกับเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 นะคะ ผสมผสานทักษะหลายๆด้านเข้าด้วยกัน หลายๆธุรกิจนะคะ ที่อีลอน มัสก์นะคะทำดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรที่คล้ายกันนัก ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงจรวดนะคะ แต่เขาคือตัวอย่างที่ชัดเจนของการรวมชุดทักษะความสามารถหรือ skill set หลายๆแบบนะคะ ทั้งสาขาวิศวกรรมไปจนถึงการตลาดค่ะ การจัดการองค์กรและอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยแลรี่ เพจนะคะ CEO ของ Google เคยยกย่องอีลอน มัสก์ไว้นะคะว่าเขาคือตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะสามารถรวมเอาบทเรียนหลายอย่างหลายธุรกิจที่เคยทำมาพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีความรู้กว้างๆในด้านวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์ค่ะ ไปจนถึงภาวะผู้นำและความรู้ในการบริการจัดการนะคะ และความรู้ในด้านการเงินค่ะ 5 นะคะ ตั้งเป้าหมายภายนอกภายในที่ต่างกันค่ะ เขาได้เรียนรู้ถึงการตั้งเป้าหมายแบบภายในและเป้าหมายแบบสาธารณะ และแนะนำว่าหากต้องการให้เป้าหมายนั้นบรรลุผล ควรตั้งเป้าหมายภายในองค์กรที่ aggressive ที่กว่าที่สาธารณชนรับรู้มากค่ะ โดยในเร็วๆนี้นะคะ เขาเอาชนะคำมั่นที่ให้ไว้ต่อสาธารณะทางทวิตเตอร์ว่าเขาและทีมงานเทสลาจะสร้างแบตเตอรี่ลิเธียมโดยใช้เวลาน้อยกว่า 100 วันได้สำเร็จค่ะ ค่ะ อีลอน มัสก์นะคะ คือตัวอย่างของ CEO และนักธุรกิจที่สุดจะ hyper และไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เราอาจจะลองศึกษาแนวคิดของเขาและนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มโอกาสสู่ความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็แต่ละแนวคิดและสิ่งที่อีลอน มัสก์เลือกที่จะลงทุนนะคะ แม้จะเป็นเรื่องที่จะดูล้ำจนเพ้อเจ้อสำหรับใครหลายๆคนนะคะ แต่กลับพบว่าเมื่อมันสำเร็จผลสำเร็จของมันนะคะ กลายเป็นสิ่งที่น่าทึ่งเลยทีเดียวค่ะ สาเหตุที่ทำให้อีลอน มัสก์นะคะ ประสบความสำเร็จก็คือความกล้าที่จะล้มเหลวเหมือน quote หนึ่งของเขานะคะ ที่มักจะได้รับการหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะคะ ก็คือ "Failure is an option here. If you are not failing, you are not innovating enough."
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ฟังภาวะผู้นำของเราไปที่เหมาะกับปี 2021 นี้ หวังว่าทุกคนจะนำเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้และได้ฟังจากพวกเราไป ปรับและใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ